กดตรงไหนนุกดรวมเนาะ เนาะ มองไม่ชัด มันเป็นโปรไฟล์อันนี้น้อย ช่วยช่วยไปอีกขึ้น <laughs> ขอบคุณในหลายๆเด้อนางเข้ามา สวัสดีค่ะ <laughs> แม่พิษจันทจันลืมเอาออก ลืมดู ลบจังนิดก่อน จะอะไรหอยอยู่ พี่น้อง
ถึงถึงฉันจะดูอยู่แกอยู่ข้างนอก แต่ฉันไม่ไม่ทิ้งแกไว้คนเดียว ฉันเฝ้าตามดูแกอยู่ ฉันก็ได้คะแนนเขาถึงคือ
เตอร์ต้องไล่สดจ้า มันถึงจะได้ <laughs> สวัสดีจ้านาง มาอีกแล้วเจ้าเก่า
เป็นไงล่ะ
อาจ้า พี่พี่หรือน้องก็ไม่รู้น้องหรือว่านี่จะปีเดียวกันน่ะ สวัสดีจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อกดไลค์ให้ กดรูป กดไลค์ถูกใจให้
ฉันก็ไม่เคยได้ยินว่า ฉันเขาไปหลายตะแกแล้วคะแนนแกที่หายฉันก็ไม่เคยได้ยินนะ ก็มีแต่ว่าเออเขาไหลรวมกันก็ได้คะแนนรวมกันของห้าสิบสามแหละจักปีเดียวกันคือเป็นน้องไม่รู้
อ๋อ ฉันห้าสิบสี่แล้ว
อ๋อ
มันเป็นพี่
เป็นน้อง ฉันเป็นน้องแกปีหนึ่ง
จ้ะก็นะ เสียงดัง ก็ไม่ได้เนาะมีเสียงเพลงก็ไม่ได้ อันนี้พี่น้องก็คงจะพอรู้แล้วแหละ
มันก็จะ ดีกว่าที่แกเก็บเอาไว้ดูเอาไว้แต่ได้ยอดวิว มันจะเปลี่ยน ละ
อะไร
ละทำ ละเขาไปหาเขาซะ
ก่อน <laughs> ที่ได้จำได้ มันพอดีใส่แว่นเนาะใส่แว่นแล้วมันไอ้นั่น มันสะท้อนแสงนะจ้าน้องตีม จ้าพี่เรียกฉันว่านางพระนางจ้าขอบคุณหลายๆน้องแจ็คเคยทำแล้วแล้วไม่ได้จ้าอ๋อจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าน้องแจ็ค จ้าพี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อน้องเองมาเป็นกำลังใจทุกทุกครั้งเลย <laughs> ก็พยายามสู้อยู่จ้า นี่เลยหรือเปล่าเนาะ อ๋อสงสัยออกแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องอภัยขอบคุณทุกคนทุกคนเลยจ้าที่เขามาจ้ะ อ๋อ เขาเอง จ้าขอบคุณเลยล่ะก็ก็ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าสร้างรายได้ได้คืนคืออย่างอื่นน่ะปกตินะ
เออ
แต่คลิปอันนั้นลบออกแล้วมันก็พอจ้ะ มันต้องชัดๆจ้ะพี่น้อง ต้อง ชัดๆจ้ะ วัน ส่ง
ใช่ใช่
คลิปทุกวันเลย ถ้าไม่
อื ม
คะแนนลดเด้โอ้สวัสดียายโอ้เขามาหา
มันก็จะ ดีกว่าที่แกเก็บเอาไว้ดูเอาไว้แต่ได้ยอดวิว มันจะเปลี่ยน
พิมพ์คุยกันได้ด้วยจ้า หรือว่าเรียกฉันว่านางฟ้ายังอยู่นี่ อ๋อ พออ้อก็มา <laughs> ใจใจดีดีใจดีพอใจ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกคน ขอบคุณหลายๆจ้า กำลังมาใหม่อีกหลายคนอยู่ <laughs> ขอบ
ไปลบคลิปอันที่ว่ามีจอบมีมีดมีของมีคมทุกอย่างแกไม่ต้องเสียดาย
จ้า
ที่ยอดวิว
เที่ยวเที่ยว
ม่านก้อนว่ะแล้วก็ไปตากผ้าตรงตำตัวอะไรเองก็ตัดเนาะมันไม่ถึงนาทีน่ะ ที่นี่ก็มาดูเอ้ยทำไมคลิปอะไรกู
<laughs> ขอบคุณได้หลายค่ะที่เขามาได้จะเด้อทุกคนทุกคนเลยจ้ะ ขอบคุณได้หลายน้องเกน้องเอ นั่นเล็กก็ใช้ไวไฟนี่แค่บ้านแต่ว่าออกข้างนอกไม่ได้ดิ ออกข้างนอกไม่ได้
เออแต่ว่า ไวไฟ ก็บ้านมันชัดเจนมันเขาได้
จ้ะ
แต่ของฉันคิดได้โอ้ยสงสัยมันเป็นราวตากผ้าเนาะ มันเห็น
นี่ฉัน ฉันก็เคย ฉันที่เล่าของฉันนี่เด้อ ฉันเอาพ่อแน่ จ้ะเพราะว่า เองน่ะมี มีไงมีวาสนา <laughs> มีวาสนาจะได้ไปต่างประเทศ ง่วงนอนละนี่นอนจะเขานอนละนี่คือไง หรือว่ายัง วันนี้หลานหลานนอนอยู่ได้ไหมวันนี้ ขังสัตว์น่ะก็เห็นเขาลงกันอยู่เด้ หรือว่าเขาพิดหรือเองไม่รู้หรือเปล่าเนาะเขาไม่ได้บอกเองหรือเปล่าเนาะประมาณนี้มั้ง คิดว่านะสวัสดีจ้า <laughs> ขอบคุณที่ส่งให้ เนี่ยส่งรูปหัวใจรัวให้ เมียนจะ คือกัน
คนถักก็ เลิศฉันคิดถึงแก
เน็ตต้องจิ้มค้างวันนี้ <coughs> ปลื้มใจ เออวันนี้วันจันทร์เนี่ยเนาะ เห็นว่า เมื่อวานก่อนนี่ก็ลงคลิปอีเมื่อวานเมื่อเช้าก็ลงคลิปลงคลิปไปวัด ไม่มีใครด่าดอกจ้าน้องอำไพ คือน้องเขาบอกจ้ะถ้าน้องเขาบอกว่า น้องเขาบอกว่า ปะกล่องอันนี้มันหัวหลานเนาะ หัวหลานละกล่องอันนี้ ปกติแป๊บเดียวก็หมดเติมกระตัง ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่สวัสดีค่ะที่อยู่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเด้อ อย่าพึ่งออก <laughs> ฟังเขากฎใหม่เขาออกมาจ้ะ กฎใหม่เขาออกมาว่าว่าไหลรวมไม่ไม่ได้ จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่
ดอกคือว่าอย่างที่เขาบอกแหละถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราไม่กล้าแนะนำใครดอก คือไม่อยากให้พี่นกเล็ก
มี
เป็น
อ๋อนี่
ตัด
น้องติ๋มได้ติดได้ได้ได้ติดไวไฟไหม
มันมันค้างไหมพี่ มัน
อ๋อมันค่ะเขาไหมค่ะ ในสมัครมีนอ แต่ฉันนี่สมัครฉันก็เลยไล่สดไล่สดเก็บคะแนนจ้ะ ไล่พี่เด้อ มาไล่ด้วยกัน บ้าน พี่นี่ เน็ต ปิดไวไฟกันเชื่อให้แต่คำขอบคุณนี่แหละเนาะให้คำขอบคุณขอบคุณได้หลาย ของพี่แหละอ๋อนี่จ้ะก็ลบออกสักจ้าก็มาเนาะ แต่ว่าก็ออกก็ดีก็มีก็เป็นอิสระอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า ทั้ง ฉันเขากฎใหม่เขาออกมาจ้ะ กฎใหม่เขาออกมาว่าว่าไหลรวมไม่ไม่ได้ จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เนี่ย ส่วนมากเลย ถ่ายคลิปสมตำนี่อย่างเยอะเลยนะ แต่แต่พวกที่จับจกจับจอบนี่ก็ก็มีอยู่แต่ให้ เรียนต่ำ <laughs> เรียนต่ำ ก็ไม่ต่ำเท่าไรนะแต่ว่าไม่ได้ยังจะเด้อพี่น้อง ใครเนาะอันนี้ ก็ยังสู้ต่ออยู่ <laughs> คนที่ ยังไง ล่ะ เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะย่าไหนด้วยกัน ส่ง ก็ลด พี่โสภายออกแล้วนี่จ้ะ โชว์หนาเหี่ยวตัวหนังสือลายอ่อมอ่อยเลยไม่รู้เลยแล้วอีกแค่นี้ ขาเว้นออกแล้ว นี่ตัว จะเห็นแล้วจ้าเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ กำลังนอนนี่ไง
อ๋อพอดีเล่นโทรศัพท์
<laughs> ขอบคุณได้หลายคุณแจ็คที่บอกจ้าฉันฉันไม่รู้กฎเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่บอก <laughs> ขอบคุณได้หลาย
ไปหลบซะ ไปหลบซะ
โอ้ยมี มีตัดผมให้แม่ดาตัดกล้วยดา
อันตราย
อ๋อนี่ น้องติ๋มได้ติดได้ได้ได้ติดไฟไฟไหม
มันมันค้างไหมพี่
อ๋อมันค้างเป็นครีเอเตอร์อยู่ไหมหรือว่าออกแล้วเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดรูปหัวใจให้ด้วยค่ะเด้อ <laughs>
มาแต่สัญญาณฉันไม่ให้ก็เขาสัญญาณอ่อนก็เขาไม่ได้
นี่
จ้ะ สัญญาณอ่อนก็เขา
<laughs> อันนี้ เขากล้องไหมล่ะเขากล้องไหม เอ๊ะมี มีพี่นางเอ้ยน้องนางป่ามาคุยได้นี่นะมาทำความรู้จักกันไหมมีเน็ตอยู่นาง อ๋อจ้ะจ้ะเก่นจันยังอยู่ขอบคุณได้หลายเด้อจ้ะเด้อ เขาบอกว่า